เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาว Aomjai Arun ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านควนแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันอายุราชการ หก ปี สาม เดือน สำหรับบริบทของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านควนแดง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเจ็ดเก้า ตำบลดีดุดม อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน ซึ่งดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่สอง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย เจ็ด คน และนักเรียนหญิง สี่ คนค่ะ สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามคลิปการสอนที่แนบมานั้น ดิฉันเห็นว่าวิชาภาษาไทยเป็นพื้นฐานของการเรียนในรายวิชาอื่นๆ อาจกล่าวได้ว่าวิชาภาษาไทยเป็นหัวใจ เป็นบันไดขั้นแรกของการเรียนทุกวิชาก็ว่าได้ เพราะวิชาอื่นๆ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ ไม่ได้มีแค่การบวกลบคูณหาร วิชาวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีแค่การทดลอง วิชาศิลปะไม่ได้มีแค่การวาดรูประบายสี แต่การเรียนรู้ในทุกๆวิชา ล้วนต้องใช้ทักษะการอ่าน การเขียน ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่นักเรียนจะได้รับการเรียนรู้ ฝึกฝน และพัฒนาในวิชาภาษาไทย หากนักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทยที่ดี ก็จะทำให้สามารถเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จากการทดสอบเพื่อการประเมินทักษะการอ่าน การเขียนในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถอ่านคำที่ผสมสระลดรูป สระเปลี่ยนรูปได้ ทำให้การเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยและรายวิชาอื่นๆ เกิดปัญหาและเรียนรู้ได้ช้า การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยส่วนใหญ่จะเป็นวิชาที่เน้นแบบบรรยายนะคะ นักเรียนไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนรู้ ดิฉันจึงค้นคว้าวิธีที่จะช่วยจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสระโอลดรูป ผ่านรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้น เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ดิฉันใช้เพลงเพื่อกระตุ้นความสนใจของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ได้ทั้งความรู้และความสนุกสนานค่ะ มีกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียนได้ทำงานเป็นทีม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เน้นการจัดการเรียนรู้แบบให้อิสระการเรียนรู้ในการคิดและก็การปฏิบัตินะคะ เป็นการสอนจากง่ายไปหายาก โดยท่านนำนะคะ ดิฉันจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เชื่อมโยง ความรู้เดิม เรื่องคำที่ผสมด้วยสระโอแบบไม่มีตัวสะกด สู่ความรู้ใหม่เรื่องสระโอลดรูปหรือสระโอมีตัวสะกด ผ่านกิจกรรมเพลงพยัญชนะอยู่ไหน ดิฉัน ได้แจกบัตรพยัญชนะให้นักเรียนคนละสองตัวนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ออกมาผสมคำสระโอนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนออกมาเขียนคำสระโอลดรูปหน้าชั้นเรียน จากนั้นนะคะได้แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มทั้งหมดสามกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมปริศนาร้อยกลองอะไรเอ่ย ผ่านโปรแกรม PowerPoint โดยปริศนาคำทายจะมีคำตอบเป็นคำสระโอลดรูป นักเรียนในกลุ่มก็จะช่วยกันคิดหาคำตอบนะคะ แล้วก็ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน หลังจากนั้นดิฉันก็ให้นักเรียนเนี่ยฝึกอ่านสระลดรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ เสร็จแล้วดิฉันก็ให้นักเรียนทำใบงานสระโอลดรูปพร้อมทั้งเขียนคำสระโอลดรูปให้ถูกต้อง เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จ ดิฉันก็ให้นักเรียนอ่านแจกรูปคำแล้วก็อ่านคำให้เพื่อนๆฟัง หลังจากนั้นดิฉันก็ให้นักเรียนฝึกอ่านและเขียนคำสระโอลดรูป ซึ่งเป็นคำที่นักเรียนใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเป็นการบ้านค่ะ ผลการแก้ไขปัญหาหรือผลการพัฒนานักเรียนในรายวิชาภาษาไทยจากการจัดกระบวนการเรียนการสอนในเรื่องคำที่ผสมด้วยสระโอแบบไม่มีตัวสะกดและแบบมีตัวสะกดพบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจจากกิจกรรมต่างๆที่ครูผู้สอนได้ออกแบบกิจกรรมทำให้เกิดทักษะในการเรียนรู้ นักเรียนร้อยละเก้าสิบสามารถทำแบบฝึกหัดเพื่อตรวจสอบความเข้าใจได้ถูกต้องและมีผลงานของนักเรียนที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนในคาบเรียนอันจะส่งผลให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาและเกิดความภาคภูมิใจของนักเรียนในการสร้างสรรค์ผลงานควบคู่กับการได้ความรู้มีความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยสุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมประเมินการ